สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับโดยเฉพาะท่านผู้ฟังที่เป็นลูกค้านะครับของธนาคารออมสิน ซึ่งถ้ามีแนวโน้มว่าในช่วงนี้ท่านประสบปัญหา จะไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดถ้าเกิดสถานการณ์นี้กับท่าน ท่านต้องฟังคลิปนี้นะครับ ธนาคารออมสินออกมาตรการพักชำระหนี้เงินต้นส่งดอกเบี้ยตามกำลัง ช่วยเหลือลูกหนี้เดือดร้อนผ่อนไม่ไหวก่อนกลายเป็น เอ็น พี แอล ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าจากการติดตามตรวจสอบประวัติการชำระหนี้ ของลูกหนี้สินเชื่อต่างๆของธนาคารที่ได้รับผลกระทบ อย่างต่อเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พบว่าขณะนี้มีลูกหนี้จำนวนหนึ่ง ที่ได้รับความเดือดร้อนและเริ่มประสบปัญหาผิดนัดชำระหนี้ดังนั้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือและประคับประคองไม่ให้ลูกหนี้ต้องเสียประวัติ กลายเป็นลูกหนี้ เอ็น พี แอล ซึ่งจะเป็นอุปสรรคในการขอสินเชื่อหรือทำธุรกรรมทางการเงินอื่น ในอนาคต ธนาคารออมสินจึงประชาสัมพันธ์แจ้งให้ลูกหนี้กลุ่มนี้ ติดต่อธนาคารเพื่อหาแนวทางแก้ไขหนี้ร่วมกัน ตามมาตรการช่วยเหลือเป็นรายบุคคล มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ในครั้งนี้ให้สิทธิ์เฉพาะสินเชื่อบางประเภทได้แก่สินเชื่อเคหะ สินเชื่อไสทองสินเชื่อธุรกิจ สินเชื่อครูและบุคลากรทางการศึกษา สินเชื่อสวัสดิการและสินเชื่อธนาคารประชาชน โดยลูกหนี้ที่ค้างชำระไม่เกิน เก้าสิบ วันและสถานะทางบัญชียังไม่เป็น เอ็น พี แอล สามารถเลือกเมนูบนแอปพลิเคชัน Mymo เพื่อเข้าร่วมมาตรการได้โดยอัตโนมัติ ธนาคารได้พิจารณาแผนชำระหนี้ของลูกหนี้แต่ละรายตามความเหมาะสม สอดคล้องกับความสามารถในการชำระหนี้เป็นรายบุคคล ให้ลูกหนี้ได้พักชำระเงินต้นและจ่ายดอกเบี้ยเต็มจำนวนหรือจ่ายบางส่วนภายในกำหนดระยะเวลาของแต่ละแผนชำระหนี้ที่ธนาคารอนุมัติให้ กรณีที่ลูกหนี้ไม่สะดวกกดใช้สิทธิ์อัตโนมัติผ่านแอปพลิเคชัน Mymo สามารถไปติดต่อดำเนินการได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ ทั้งนี้ลูกหนี้ที่เริ่มประสบปัญหาค้างชำระ และจำเป็นต้องแก้ไขหนี้ก่อนเสียประวัติกลายเป็น เอ็น พี แอล สามารถเลือกเข้ามาตรการช่วยเหลือได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึง วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกสี่ และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือจะใช้บริการผ่าน call center ได้ที่หมายเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นี่เป็นข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์สำหรับลูกค้าธนาคารออมสินที่มีแนวโน้มจะค้างชำระสามารถติดต่อธนาคารได้ทางช่องทางของ Mymo หรือจะเข้าไปสอบถามธนาคารออมสินในสาขาใกล้บ้านท่านก็ได้ ขอบพระคุณที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ